ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันนะคะก็มีข่าวมาอัปเดตใหม่ๆ ให้มาฟังเช่นเคย คลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวนะคะ ด่วนเลยยกเลิกเคอร์ฟิวหลายจังหวัดด้วยกันเลยนะคะ แต่ก็มีหลายจังหวัดที่ต้องล็อกดาวน์ต่อนะ เดี๋ยวเรามาเช็คข่าวด้วยกันเลยค่ะ จากคำสั่งยกเลิกเคอร์ฟิว 17 จังหวัดนะคะ ซึ่งรวมถึงกรุงเทพมหานคร โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 64 เวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งก็เป็นไปตามประกาศคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เรื่องพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวนั้น ใจความสำคัญหลักๆของประกาศนี้ก็คือการยกเลิกเคอร์ฟิวในพื้นที่ที่ประกาศนะคะ ได้แก่ค่ะ 1. กรุงเทพมหานคร 2. จังหวัดกระบี่ 3. จังหวัดชลบุรีนะคะ เฉพาะอำเภอบางละมุง เมืองพัทยา อำเภอศรีราชา อำเภอเกาะสีชัง และอำเภอสัตหีบ เฉพาะตำบลนาจอมเทียน และตำบลบางเสร่ 4. ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เฉพาะอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอดอยเต่า อำเภอแม่ริม และอำเภอแม่แตง 5. จังหวัดตราด เฉพาะอำเภอเกาะช้าง 6 จังหวัดบุรีรัมย์ 6 จังหวัดบุรีรัมย์ เฉพาะอำเภอเมืองบุรีรัมย์ 7 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เฉพาะตำบลหัวหิน และตำบลหนองแก 8 จังหวัดพังงา 9 จังหวัดเพชรบุรี เฉพาะเทศบาลเมืองชะอำ 10 จังหวัดภูเก็ต 11 จังหวัดระนอง เฉพาะเกาะพะยามนะคะ 12 จังหวัดระยอง เฉพาะเกาะเสม็ด 13 จังหวัดเลย เฉพาะอำเภอเชียงคาน 14 จังหวัดสมุทรปราการ เฉพาะบริเวณพื้นที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ 15 จังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่า 16 จังหวัดหนองคาย เฉพาะอำเภอเมืองหนองคาย อำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่ และอำเภอท่าบ่อ 17 จังหวัดอุดรธานี เฉพาะอำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอบ้านดุง อำเภอกุมภวาปี อำเภอนายูง อำเภอหนองหาน และอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าบางจังหวัดก็ให้มีผลทั้งจังหวัด ส่วนบางจังหวัดก็ยกเลิกเฉพาะบางพื้นที่นะคะ ก็ส่งผลให้หลายคนก็อาจจะยังสับสนอยู่ ซึ่งแน่นอนนะคะ พื้นที่ที่ยกเลิกเคอร์ฟิวนะคะ ก็จะ ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มของวันที่ 31 ตุลาคม 64 ขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือยกเลิกเลยสำหรับจังหวัดที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็คือ 19 จังหวัดที่ยังต้องเคอร์ฟิวต่อนะคะยังไม่ยกเลิกเนาะนะคะก็คือมีกาญจนบุรี จันทบุรี ฉะเชิงเทราตาก นครนายก นครปฐม นครศรีธรรมราช นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา ยะลา ราชบุรี สงขลา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และสระบุรีนะคะ นี่ก็คือจังหวัดที่ยังคงต้องล็อกดาวน์ต่อนะคะ ค่ะใครมีข้อคิดเห็นอะไรนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ www.bangkokbiznews.com ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมา แต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ